안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ BESTIE Story จ้าทำอะไรวะ โอเคทุกคนคะตามชื่อคลิปเลยนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Q and A นั่นเองนะเย่ ซึ่ง Q and A นี้นะคะเป็น Q and A แรกของช่อง BESTIE Story เลยนะจริงๆแล้วความตั้งใจเดิมของเบสคืออยากทำอีก Q and A เนี่ยตอนฉลองครบแสน sub พอดีแต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันแบบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยที่กว่ามันจะครบแสน sub เพราะมันขายตั้ง เจ็ดพัน sub นะคะแต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้เบสด้วยนะคะที่สำคัญกด subscribe ด้วยนะจะได้มาทำ Q and A อาจจะมี guest รับเชิญพิเศษมาทำด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนครบแสน sub พอดีนะคะกดไว้ให้กันด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนมาที่คำถามแรกกันเลยนะคะก็โดนถามอันนี้เบสจะจัดเป็นหมวดเกี่ยวกับพวกเกาหลีก่อนแล้วกันเนาะคำถามแรกคือถามว่าพี่เบสมาทำอะไรที่เกาหลีครับนะคะต้องปูก่อนว่าเบสมาเรียนก่อนนะคะในช่วงแรกจริงๆเบสไม่ได้เพิ่งมาเรียนหลังจากที่เรียนจบนะเบสเรียนมาตั้งแต่แบบตัวเองอยู่ปีหนึ่งปีสองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกๆซัมเมอร์จะบินมาเกาหลีแล้วก็มาเรียน take course ภาษาสักสองสามเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็เรียนที่ไทยด้วยนะคะแล้วก็พอเรียนจบแล้วปุ๊บก็เลยขอคุณแม่มาเรียนยาวเลยหกเดือนแล้วก็พอเรียนเสร็จปุ๊บได้สังกัดในการแบบอยู่เป็น entertainment ที่นี่พอดีมันก็เลยทำให้เบสได้อยู่ยาวต่อไปอีกเป็นปีๆเลยนะคะข้อสองนะคะถามว่า อยากทำงานที่เกาหลีควรเริ่มต้นยังไงดีคะจริงๆแล้วในเรื่องของการทำงานก็ก็ดีหรือว่าเรื่องของการเรียนก็ดีนะคะสิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือเรื่องของทักษะการใช้ภาษาหรือคุณสามารถ communicate กับคนที่นี่ได้นะคะมันอะไรเป็นอะไรที่สำคัญมากๆทุกคนลองคิดสภาพว่าถ้าเราไม่สามารถสื่อสารภาษาของบ้านเขาได้อะในการดำรงชีวิตเราเองก็ลำบากที่จะอยู่กับร่วมกับผู้อื่นเช่นเดียวกันเบสก็เลยคิดว่า skill ของในเรื่องของการ communicate สำคัญที่สุดรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการเขียนการอ่านอะไรอย่างนี้เนอะเพราะถ้าเกิดว่าเราได้ทำงานที่บริษัทที่เกาหลีจริงๆเงี้ยค่ะการเขียนการอ่านมันก็สำคัญในการทำ document พวกเอกสารต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะคำถามที่สามนะคะถามว่าชอบการใช้ชีวิตที่เกาหลีหรือชอบการใช้ชีวิตที่ไทยมากกว่ากันคะนะ ถ้าถามว่าเรื่องของการใช้ชีวิตเบสชอบการใช้ชีวิตที่เกาหลีมากกว่านะคะเพราะหนึ่ง มันสะดวกสบายทุกคนมัน comfort ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคมก็ตามนะรถไฟฟ้าไปถึงทุกที่นะคะแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่มันไม่ค่อยมี พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่คือเกาหลีมันก็มีนะแต่ว่า อากาศมันเคลียร์กว่ามัน clean กว่านะคะเออเบนรู้สึกว่ามันคุณภาพชีวิตมันดีกว่านะคะแต่ว่าก็แลกมาด้วยค่าครองชีพที่สูงกว่าไทยมากแบบ สองสาม เท่าตัวเลยนะคะแต่หลักแบบฐานเงินเดือนบ้านเขาก็คือแบบคุ้มอ่ะเออมันเบสก็เลยรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่นี่เบสสะดวกสบายกว่า ข้อต่อไปนะคะพี่เบสอยู่กับใครที่เกาหลีเหรอคะ <laughs> ทำไมอ่ะทุกคนดูเรามีคนอยู่ด้วยเหรอ จริงๆเราอยู่คนเดียวนะคะ มีเป็นห้องวันรูมของตัวเองนะคะ ก็อยู่คนเดียวค่ะ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเสร็จก็ต้องไปซักผ้าแล้วค่ะ นะ อยู่คนเดียวค่ะ อันนี้มีคนถามเยอะมากนะคะว่าน้องเบสน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะอะไรอย่างนี้นะ จะบอกก่อนว่าเบสน้ำหนักตอนนี้ลงมาจากตอนที่เบสเคยทำเอ่อ Q and A ไม่ใช่สิ ห้าสิบ facts ของเบสนะคะ ตอนนี้เบสสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกโดยประมาณนะ แล้วก็น้ำหนักเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก นะคะ เย่ๆ โอเค แล้วก็จะมีอีกคำถามหนึ่งยอดฮิตมากนะคะ จะถามเบสมาเสมอว่า พี่เบสมีแฟนหรือยังคะ พี่เบสมีคนคุยหรือเปล่าคะ คนนี้คนนั้นที่มาออกมากับเบสคือใครคะ อะไรอย่างนี้นะ โอเคเบสจะตอบตรงนี้เลยนะทุกคน มันมีสาเหตุนะที่ทำทำไมเบสถึงไม่ยอมเปิดตัวว่านี่คือแฟนฉันจ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเบสรู้สึกว่าว่าถ้าวันนึงเบสอยากจะเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้ว่าคนนี้คือใคร นั่นคือหมายความว่าเบสเองก็มั่นใจแล้วในระดับหนึ่ง เบสไม่ได้อยาก เอาเขามาเปิดตัวแล้วก็วันหนึ่งถ้าเบสเลิกกันขึ้นมาแล้ว เบสต้องมานั่งลบรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เข้าใจกันเนาะ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่เบสเลือกด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ อืม ก็ไว้ถ้าวันหนึ่งเบสพร้อม แล้วเบสก็อยากจะเปิดประตูบานนี้ให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นดีกว่าแล้วเรา ก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน อนาคตพี่จะทำงานที่เกาหลียาวเลยหรือเปล่าคะ เบสบอกกับคุณแม่ว่าหลังเรียนจบเบสขอเวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีกับการที่จะได้มาสตาร์ทชีวิตตัวเองที่เกาหลีนี้นะคะ ก็รอดู plan หลังจากนี้แล้วกันเนาะเพราะเบสคิดว่าถ้าเกิดหลังจากเนี้ย สามสี่ ปี เบสก็คงน่าจะประมาณใกล้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วปะโดยประมาณนะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โดยประมาณเนี้ย ซึ่งณเวลานั้นเบสก็คงมองหาเรื่องของการออกเรือนนะคะ หาผู้ชายที่จะสามารถแต่งงานกับเราได้นะ เออ นี่ก็คือความฝันที่ ที่บอกแม่ไว้ว่าขอเวลานี้ สามสี่ ปีนะ ในการสร้างตัวด้วย แล้วก็ในการแบบทำกับสิ่งที่ตัวเองรักด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ โอเค มีคำถามนี้ถามว่าอีกสิบปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงคะเหรอ ถ้าตอนนี้เบสตอนนี้เบสยี่สิบสี่เนาะ อีกสิบปีเบสก็คงจะสามสิบสี่เบสคิดว่าตอนนั้นเบสน่าจะมีลูกคนที่สองหรือคนที่สามไปแล้วนะคะ เบสอยากมีลูกสามคนทุกคนเยอะปะแม่บอกว่าเธอไหวเหรออะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบความฝันแบบเออ พูดพูดพูด พูดงั้นแหละมันอาจจะไม่มีก็ได้นะ แต่ก็คือคิดว่าถ้าอีกสิบปีก็คงจะมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงทำงานเป็นแบบเป็น working woman อย่างนี้เหมือนเดิมนะ คิดว่าคงจะอย่างนั้นแหละ คงไม่ได้ว่าแบบมีลูกแล้วก็ไม่ทำงาน ก็คงไม่ใช่ตัวเบสมั้งเบสรู้สึกว่าเบสชอบขยับร่างกายได้ออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย ถ้าวันหนึ่งจะแบบใครจะมาแต่งงานกับเบสแล้วจะให้เบสเธออยู่บ้านเลี้ยงลูกนะ เออเชิญเลยค่ะ ฉันชอบการทำงานนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็สิ่งที่เราคิดไว้ว่าสิบปีเราคงจะเป็นแบบนั้น อืม ตอนเด็กๆพี่มีความฝันอะไรคะ เอ่มตอนเด็กๆเลยนะ ตอนนี้ก็ยังอยากอยู่เหมือนกันนะ อยากเป็นแอร์โฮสเตสด้วย จริงๆ อยากแบบ อยากใส่ชุดยูนิฟอร์มของแอร์แล้วก็ถือกระเป๋าลากขึ้นเครื่อง แล้วก็ได้บินไปนู่นไปเที่ยวนี่อะไรอย่างงี้ แต่แบบมันด้วยปัญหาสุขภาพนะคะทำให้เบสไม่สามารถที่จะไปในสายงานตรงนั้นได้จริงๆ มันเป็นอาชีพที่เบสโคตรใฝ่ฝันมาตั้งแต่เบสแบบเด็กๆเลยทุกคนว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตส อาชีพที่สองที่อยากเป็นตอนต่อมาจากแอร์ตอนเด็กๆนะก็คืออยากเป็นนักแสดง แต่อยากเป็นนักแสดงที่แบบพอมีคนรู้จักอ่ะไม่ได้ดังมากอะไรอย่างเงี้ยเบสรู้สึกว่าบางที ถ้าเราดังมากๆเลยมันอาจจะต้องแลกมาด้วยของแบบอิสระในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเบสยังเป็นคนที่แบบชอบ ชอบอิสระในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่อะทุกคนเออไม่ได้อยากถูกตีกรอบอะไรขนาดนั้น พี่เบสทำงานเกี่ยวกับอะไรคะนะคะคำถามนี้ก็จริงๆแล้วเบสทำธุรกิจหลายอย่างมากเลยจริงๆนะก็คือทำมาตั้งแต่ตอนก่อนตัวเองเรียนจบแล้วคือมีบริษัทเป็นของตัวเองอันนึงชื่อว่า K-Chance Corporation นะคะเดี๋ยวเบสจะขึ้นชื่อแล้วก็เว็บไซต์ไว้ให้ไปดูไปคลิกกันได้นะคะ มันจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ uh, education นะก็คือพาน้องๆเนี่ยจากที่ไทยมาเรียนที่เกาหลีไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะ แต่ว่าระยะยาวเรากำลังพัฒนาให้มันเป็นแบบดีขึ้นกว่านี้ก่อนเนาะแล้วก็จริงๆระยะสั้นทำมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ แต่ว่าปีปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันถูกล่มไปเพราะว่าโควิดเนาะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยกลับมาทำอีกทีเมื่อโควิดดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเบสมีบริษัทเป็นของตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บเบสก็ทำงาน YouTube นะคะ ซึ่งตั้งใจว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะทำให้มันแบบจริงจังมากกว่าเดิมอีกนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็คือ หนึ่งถึงสอง คลิปอะไรเงี้ยลงให้ทุกคนได้ดูกันเนาะแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือ งาน online marketing นะคะ เป็น marketing น่าจะเห็นอย่างนี้นะคะ ก็ให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งอยู่นะ แล้วก็แปลภาษาด้วยนะคะ จากเกาหลีเป็นไทยนะ ข้ามไปข้อต่อไปเลยนะคะ การทำงานของที่เกาหลีมีความกดดันไหมเบสรู้สึกว่าคนไทยอ่ะทำงานกันอย่างอะลุ่มอล่วยมากนิดนึงนะ ถ้าเกิดมาทำงานที่เกาหลีจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่ามันอยู่ในเรื่องของการแบบ กดดันในเรื่องของเวลาค่ะทุกคน คือเหมือนกับคนเกาหลีเขาจะค่อนข้างที่จะตรงต่อเวลาในเรื่องของการทำงานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก deadline เองก็ตาม หรือว่าเวลานัดหมายใครก็ตามอะไรอย่างนี้นะ ถ้ากดดันจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ในเรื่องของการใช้ภาษา โอเคคำถามนี้นะคะ ถามว่าอยู่เกาหลีพี่เบสเคยหางานทำพิเศษไหมคะ หาจากที่ไหนนะคะ จริงๆแล้วที่เกาหลีมันจะแอปพลิเคชันนะที่ สามารถหางาน 알바ได้ หรือว่าพูดง่ายๆคือหางานพาร์ทไทม์ได้นะคะ ชื่อว่า 알바몬นะ เดี๋ยวเบสจะให้ทีมงาน เขียนชื่อแอปนะคะ แล้วก็หน้าตาของแอปไว้ให้ตรงนี้นะคะ 알바몬นะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะ ซึ่งจริงๆแล้ว แอปมันจะเป็นภาษาเกาหลีล้วนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะหางาน job พิเศษทำจริงๆอ่ะก็มาดูแล้วก็ถ้าอ่านเกาหลีออกได้มันก็จะดีนะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในงานที่เขาแบบ หาอยู่เนาะจะสิ้นปีแล้วมีเป้าหมายอะไรที่ทำสำเร็จไหมนะคะ สองพันยี่สิบ คือพังพินาศมากทุกคนมันพังแบบ ล้มเป็นหน้ากองเลยนะ มีเป้าหมายหนึ่งที่เขียนอยู่ในสมุดแบบเบสจะพกสมุดแบบนี้ตลอดนะคะ มันจะเป็นทั้งเหมือนกึ่งๆ ไม่ใช่ไดอารี่อ่ะ จะเป็น จดงานด้วยแล้วก็จะเขียนมกโพด้วยนะคะมกโพแปลว่าแบบเป้าหมายของปีนี้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นปีแบบหนังสือปีเนี้ยเล่มเนี้ยมันคือแบบหนึ่งปีหนึ่งเล่มนะเออเบสก็เขียนไว้ของปีที่แล้ว ตอนเริ่มปี สองพันยี่สิบ ว่าเบสอยากจะทำอะไรดื้อๆสิบข้อ สรุปที่ผ่านมามีสำเร็จอยู่ประมาณ สองสาม ข้อนะ ข้อนึงที่จำได้แม่นเลยคือเบสสามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตัวเองได้นะ ก็อยู่ในคลิปกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะไปดูกันได้ โอเค ทุกคนค่ะและนี่นะคะ ก็เป็น Q and A ครั้งแรกนะคะ ของช่อง BESTIE Story นะคะ หวังว่าจะได้สาระกันบ้างนะ เบสอาจจะมีพูดแบบงงๆ ไม่รู้เรื่องบ้างนะทุกคน เขาเรียกภาษาเกาหลีนะคะ เขาจะเรียกคนประเภทแบบเบสที่แบบลืมภาษาตัวเองไปแล้วเนี่ย ว่ายงเคกูโกยงเคกูโกนะคะ คือแบบ พูดภาษาอะไรไม่ได้เลยนะเอ่ออันนี้เป็นปัญหามากนะ ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดช่วงนี้เบสพูดภาษาไทยแล้วมันดูแบบแปลกๆพิลึกพิลือนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมานะคะ ถึงตรงนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบสด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรอาจจะมีพาไปเที่ยวบ้างถ้าเกิดดูสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันวีคหน้าค่ะ